กระดูกยางไผ่ ตัวบ่ใหญ่ดอก ไข่เต็มท้องเลย เหมือนไข่หล่นออกมาเลย ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆ คนนะครับ มื้อนี้พ้อกับผม อิแอบแซบนะครับ มาผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ มากับบรรยากาศท่งนาพี่น้อง มากับบรรยากาศแดดกำลังงามๆ มีลมอยู่พี่น้อง มื้อนี้อากาศเย็นนะครับ มาได้อันนี้มาพี่น้อง ได้ต้มอึ่งนะครับ ต้มอึ่งแม่ไข่ อึ่งแม่ไข่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โตบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ว่ามีไข่นะครับ เบิ่งไข่มัน โอ้ ครับ มากินผู้เดียวเด้อ ถ้าพี่น้องถามหาพี่อ้ายนะครับ เพิ่นติดธุระอยู่ครับ พี่อ้ายเพิ่น แต่เก่าเพิ่นเป็นอดีต อบต. นะครับ ตอนนี้เพิ่นเป็น อสม. อยู่นะครับ แล้วทุกมื้อนี้โรคระบาดหลาย อสม. ทำงานหนักอยู่พี่น้อง เพิ่นก็บ่ว่างนะครับ ถ้าจั่งใดแล้วพี่น้องที่คิดฮอดเพิ่นก็เดี๋ยวสิมีจักมื้อแล้วครับ ถ้าเพิ่นว่างเดี๋ยวพาเพิ่นมานั่งกินให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ มา มื้อนี้เฮามาลุยกัน เป็นอึ่งแม่ไข่นะพี่น้อง เบิ่ง นี่ โตบ่ใหญ่แต่ว่าไข่เต็มท้องเกือบสุดโตเลยพี่น้องเนี่ย เบิ่ง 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 โอ้ย มากินกับ มีแจ่วพริกป่นมานำพี่น้อง เผื่ออยากกินเผ็ดๆ นะครับ เอามาจ้ำ เบิ่งน้ำ โอ้ ต้มใส่ใบบักขามอ่อนพี่น้อง มามีผักข้างกินข้างเคียงกับมีผักสลัดนะครับ บักแตง บักถั่ว แล้วก็ต้นหอมผักชีพี่น้อง มากินกับข้าวเหนียวคือเก่าครับ ข้าวเหนียวนึ่งมาฮ้อนๆ เลยพี่น้อง อึ่งก็ต้มมาฮ้อนๆ เลยอะ ต้มใส่ใบบักขามอ่อนนะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนสิแซ่บก็อึ่งแม่ไข่นะพี่น้องเนาะ ก็คือเก่าพี่น้อง ขออนุญาตแก้คาวหน่อยเด้อ ก็อย่างที่บอกเพิ่งหายไข้มาก็ อันนี้ก็ไล่ไข้มันออกเนี่ยเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> หายไปหลายมื้อเนาะ ก็คือเก่าพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบนี่นะครับ บ่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ก็กดเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตแก้คาวนะ ต้มมาฮ้อนๆ เลยพี่น้อง ต้มใบบักขามอ่อน อย่างนัว มากับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะ จ้ำน้ำก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง โตงามๆ เลยไหม กินคำละโตพอดีเลย กระดูกยางไผ่ โตบ่ใหญ่ดอก ไข่ ไข่เต็มท้องเลย เหมือนไข่หล่นออกมาเลย กระดูกก็ยำง่ายๆ โตละคำ โตกำลังพอดี เอาบรรยากาศอยู่ท่งมาฝากพี่น้องนำเนาะ อยากกินอึ่งอยู่ท่งทั้งแซ่บ มันไข่เต็มท้องเลยนะพี่น้อง ไข่กับใบยางมัน นี่โตงามๆ ไข่มันพี่น้อง ไข่ออกมันๆ แซบๆ กระดูกยำไพๆ นี่กำลังตัวงามๆ มันไข่มัน กระดูกยำพลอยๆ เลยพี่น้อง อันนี้เขาว่าเป็นอึ่งหวายเลยพี่น้องนะ ตัวกำลังงามๆ เลย เที่ยวนี้เที่ยวสองที่ได้กินพี่น้อง เที่ยวนั้นกินอยู่กรุงเทพฯ ก็เที่ยวนี้แซ่บกว่า ไข่มัน ส้มใบบักขามก็แซ่บเลยพี่น้อง ไข่มีโตๆ เลยพี่น้อง ไข่มัน โตกำลังงาม ไข่มัน ไข่ออกมันๆ พี่น้อง ออกมันๆ หอมๆ กระดูกไฟเลย โอ้ สะใจแฮง แซ่บ เบิ่งไข่มันแตกพุ่งออกมา ไข่มันๆ หอมๆ พี่น้อง ซดน้ำยังมีแฮง ไข่มัน ยังกินแฮงมัน มันแซ่บ ว้า โอ้ ซดน้ำมีแฮงครับ ว้า โอ้ กินรอบนี้สะใจแฮงพี่น้อง กินเที่ยวที่แล้วบ่ได้สะใจขนาดนี้เลย เที่ยวนี้กระดูกกรอบๆ หยำง่ายๆ นะพี่น้อง โอ้ย พลอย ไข่กับมันๆ แซ่บๆ หอม มื้อนี้หอมพี่น้อง ใส่เครื่องปรุง ใส่พวกสมุนไพรหลายอย่างอยู่พี่น้อง โอ้ย แซ่บครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาแซ่บกับต้มอึ่งแม่ไข่นะพี่น้อง โอ้ย แซ่บเลย ต้มใส่ใบบักขามอ่อนนะครับ มากับบรรยากาศท่งนาพี่น้อง อากาศกำลังดีๆ เลย บ่ฮ้อนมื้อนี้ กะพี่น้องถามหาพี่อ้ายกะเพิ่นติดธุระอยู่นะครับ โดยที่เพิ่นมีหน้าที่เป็น อสม. นะครับ เพิ่นกะทำงานค่อนข้างที่งานหลายอยู่พี่น้อง ช่วงนี้มันโรคระบาดเนาะครับเนาะ คันเพิ่นว่างมื้อใดก็สิพาเพิ่นมานั่งกินให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็สิได้หายคิดฮอดกัน ครับ กะคือเก่าพี่น้อง กะฝากพี่น้องกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้กับอิแอบแซบนะครับ ถ้าเข้ามารับชมแล้ว บ่ว่าสิรับชมทางแฟนเพจเฟซบุ๊กหรือว่ายูทูบนะครับ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามหรือบ่ทันได้กดแชร์ ท่านได้กดถูกใจก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือเก่าพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ พี่น้องเข้ามารับชมแล้วบ่ได้คอมเมนต์ก็บ่เป็นหยังนะครับ เข้ามารับชมซื่อก็ขอบคุณหลายๆ โอ้ย สิปิดคลิปละ เพิ่นมาแล้ว เอาข้าวให้เพิ่นก่อนจักหน่อย นี่ เพิ่นมาหาแล้วพี่น้อง ครับ กะคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ